สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูผิงอีกเช่นเคยนะคะ ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salineechot.com นะคะ วันนี้ผิงจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ที่ออกมาไม่นานนี้นั่นเอง ก็คือการที่เขาเติมสีให้เราแบบว่าอัตโนมัติอะคุณเคยเห็นภาพที่แบบเป็นภาพเก่าโบราณไหม และสีมันค่อนข้างแบบเจือจางไปแล้ว แล้วถ้าเราอยากต้องการเติมสีเราก็ต้องไปจ้างพวกนักรีทัชอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยคุณอาจจะไม่ต้องไปจ้างเขาแล้วก็ได้ โดยการที่คุณมาทำด้วยตนเอง ซึ่งจะเป็นอย่างไรในการเติมสีอัตโนมัตินะคะ และ Photoshop จะทำออกมาได้ดีขนาดไหน อีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสมมุติว่าเราเนี่ยได้ภาพมาแล้วที่เป็นภาพแบบเก่าโบราณขาวดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเราต้องการให้เขาแบบเติมสีอัตโนมัติด้วยตนเองเนี่ย โดยใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ อย่างไรเราเริ่มกันเลย ไปที่เราเลือกที่รูปก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ แล้วเราก็ไปที่ Natural Filter นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาก จากนั้นเนี่ยเราไปที่ Colorize ตัวนี้ค่ะ เราคลิกเปิดไปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าเราคลิกเปิดไปปุ๊บเห็นไหมแต่งสีให้เราโดยอัตโนมัติ เห็นไหมคะ จาก before เป็นแบบนี้นะ แล้วทีนี้มันสามารถปรับเพิ่มได้ด้วยตรงนี้นะคะ ลงมาด้านล่างเนี้ยค่ะ อาจจะ saturation ความเข้มข้นปรับเพิ่มขึ้นไหม แล้วแต่เรานะ green red อะไรพวกนี้สามารถปรับเพิ่มได้หมดนะคะ หรือจะเพิ่มน้อยไหมนะก็คือปรับได้หมดอะลองไปเล่นดูได้ เมื่อเราได้ตามต้องการแล้ว อันนี้มัน generate ก็คือทำปรับสีให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ ก็เมื่อได้ถ้าเราชอบใจแล้ว เราก็เพียงแค่ไปตรง output to ให้เป็น new layer เนี่ยค่ะ แล้วก็กดโอเค เราก็จะได้ภาพใหม่ จะเรียกว่าภาพใหม่ก็ได้ ภาพใหม่ของเราเรียบร้อยแล้ว โดยการที่เขาแต่งสีให้เรา แต่ถามว่ามันแต่งตรงกับอันดั้งเดิมไหม อาจจะไม่ได้ตรง 100% นะเพราะว่าAI น่าจะแบบใหม่ใหม่สุดๆอ่ะ <laughs> มันก็เลยแบบว่าไม่ได้เหมือน 100% เพราะว่าเดี๋ยวผิงจะเปิดรูปต้นฉบับให้ดูนะคะ ต้นฉบับจะเป็นสีนี้ เนี่ยค่ะ แต่อันนี้เขาเติมให้ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ สวยอยู่นะ เนี่ย เห็นไหมคะ เติมให้ก็ไม่น่าเกลียด before after เนาะ แต่จริงๆก็คือมันก็ดีอะตรงที่ถ้าเรามีภาพเก่าๆเนาะ มีภาพโบราณโบราณอาจจะมาเติมสีได้ด้วยตนเองก็เติมได้ แต่ถ้ามันขาดแหว่งอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องไปจ้างรีทัชเหมือนเดิม เพราะว่ามันยังไม่มีในส่วนของฟีเจอร์ที่แบบเติมเนื้อให้เรา อนาคตอาจจะมีก็ได้ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ สามารถกดแชร์หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผิงได้ และถ้าหากว่าใครมาดูคลิปนี้แล้วอยากเรียน Photoshop ครูผิงมีคอร์สสอนตั้งแต่พื้นฐานช่วงท้ายขอขายของหน่อยละกัน แต่ถ้าใครไม่อยู่ไม่ได้ว่ากันนะคะ ก็มีคอร์สสอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับ advance สมัครครั้งเดียวอัปเดตตลอดชีพ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจชื่อคอร์สว่าคอร์ส Top Class ติดต่อมาได้ที่แฟนเพจสาลินีโชติวงศ์ชาครหรือใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วพบกับครูผิงสาลินีโชติค่ะ